และไอ้ที่จบไปนั้นก็เป็นเรื่องของระยะทางกับการกระจัด เอาเรียนครับมาทบทวนกันก่อนครับระยะทางการกระจัดขอเอาตัวอย่างเก่ามานะ ตัวอย่างเก่ามาทางนี้สี่ขึ้นไปทางนี้อีกสามถ้าเขาให้หาระยะทางทำไงนะระยะทางนี้ทำไงนะ เอามาบวกกันตรงๆเลยนะครับสี่บวกสามได้เจ็ดหน่วยเป็นเมตรครับ แต่ถ้าเขาให้หาการกระจัดนี่หาไง ต้องลากเส้นตรงจากเริ่มต้นตรงไปสุดท้ายก่อนจริงไหมและไอ้เส้นตรงๆนั้นไซส์ยาวกี่เมตรครับเรียนครับห้าเมตรและไอ้เส้นตรงเริ่มต้นสุดท้ายเส้นนี้เรียกว่าเป็นการกระจัดอย่างนี้เรียกว่าการกระจัดมีหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันเนาะ ทีนี้ มาดูต่ออีกสองอันอีกสองอันคืออัตราเร็วกับความเร็ว เรียนครับ ถ้าโจทย์ให้หาอัตราเร็ว ให้ใช้สูตรต่อไปนี้นะ สูตรมีว่าอัตราเร็วจะหาได้จากเอาระยะทางหารด้วยเวลาอันนี้เป็นสูตรให้จดจำไว้อัตราเร็วนั้นจะมีค่าเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลาในหนังสือมีไฮไลท์ไปก่อนนะครับมันเป็นสูตรมันเป็นสูตร จริงๆไม่ต้องเข้าใจก็ได้จำไปลูกเดียวจำไปลูกเดียว อัตราเร็วหาจากระยะทางหารเวลาเนาะ ยกตัวอย่างเช่นโจทย์บนกระดานเนี่ย ไอ้โจทย์บนกระดานนี่ถ้าจะหาอัตราเร็วนะระยะทางกี่เมตรครับระยะทางกี่เมตรครับเจ็ดเมตรเอาเอาเอาแทนค่าไปแทนค่าไประยะทางคือเจ็ดเมตรแล้วเวลาที่ใช้โจทย์บอกใช้ไปสองวินาที เวลาที่ใช้เขาบอกใช้ไปสองวินาทีเอาสองวินาทีหารเข้าไป หารแล้วนั้นใช้ได้เท่ากับเจ็ดหารสองได้เท่าไหร่เรียน สามจุดห้า เอาตอบเฉยเลยอัตราเร็วเท่ากับ สามจุดห้า หน่วยของอัตราเร็วตรงนี้นั้นหนาจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีก็ไอระยะทางนี่มันเป็นเมตรนะฮะเวลานี่มันเป็นวินาทีอะครับ เอามาหารกันปั๊บหน่วยที่ได้ก็เลยเป็นเมตรต่อวินาทีเพราะนั้นจดจำไว้ครับอัตราเร็วนี่หน่วยมาตรฐานจะเป็นเมตรต่อวินาทีอีเนาะจบละ นี่อยากหาอัตราเร็วจำสูตรนะเอาอะไรตั้งระยะทางหารด้วยอะไรเวลา แถมน้อย แล้วถ้าเขาให้หาความเร็วบ้างล่ะให้หาความเร็วบ้างล่ะ อันนี้ต้องใช้สูตรอีกสูตรหนึ่ง จดจำไว้ความเร็วนั้นไซจะหาจากเอาการกระจัดหารเวลาความเร็วจะเท่ากับการกระจัดหารเวลา เธอว่าเหมือนกันไหมอัตราเร็วก็ความเร็วนี่เรียนว่าเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะถ้าอัตราเร็วนี้เอาอะไรตั้งระยะทางแต่ถ้าความเร็วนี้เอาอะไรตั้งการกระจัดนี่ระวังระวังถ้าจะหาความเร็วเอาการกระจัดถ้าจะหาอัตราเร็วเอาระยะทางเอาไฮไลท์สูตรไปก่อนความเร็วหาจากการกระจัดหารเวลาไฮไลท์สูตรไปก่อนในหนังสือมีนะครับอืม มีไหมมีปากกาไฮไลท์ไหม ถ้าไม่มียืมเพื่อนใช้ก่อนนะครับเราจะได้ไม่เปลือง ยกตัวอย่างเช่นโจทย์ข้อนี้ถ้านักเรียนประสงค์จะหาความเร็วก็ต้องเอาการกระจัดตั้ง การกระจัดนี่มันคือกี่เมตรห้าเออนั่นนั่นนั่นเอาห้าเมตรตั้งเอาการกระจัดห้าเมตรตั้งแล้วเวลาที่ใช้มันกี่วินาทีสองวินาทีเออเอาสองวินาทีหารเข้าไป หารแล้วนั้นใช้ได้เท่าไหร่วะเนี่ยเอาห้าหารสองได้ สองจุดห้า หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเช่นกันเพราะว่าไอการกระจัดเป็นเมตรเวลาเป็นวินาทีหารกันดีๆก็ได้เมตรต่อวินาทีเหมือนเดิม ไออย่างนี้เรียกว่าความเร็วโอเคนะแล้วเราสังเกตนะว่าอัตราเร็วก็ความเร็วเหมือนกันไหมเธอว่าเหมือนกันไหมไม่เหมือนคนละอย่าง เวลาไปอยู่ในห้องสอบเรียนระวังเนื้อระวังตัวนะ ถ้าเขาถามอัตราเร็วเอาระยะทางหารเวลาแต่ถ้าเขาถามความเร็วเอาการกระจัดหารเวลาคนละอย่างเนอะเอาครูให้โอกาสนักเรียนตรวจสอบทบทวนยี่สิบวินาทีอัตราเร็วความเร็วสูตรมันไม่เหมือนกันนะครับระวังให้โอกาสทบทวนหน่อยนึง